หากใครที่ยังกำลังทำธุรกิจเครือข่ายอยู่และเจอปัญหาครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาแบ่งปันเคล็ดลับวิธีการในการทำการตลาดเครือข่ายออนไลน์ และก็ธุรกิจออนไลน์นะครับ ว่าวิธีการที่ผมมาแบ่งปันเนี้ยมันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์และเกิดผลลัพธ์ได้จริงๆบ้าง นะครับทำอย่างไรนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสในการขายมีโอกาสในการขายสินค้าในธุรกิจเครือข่ายธุรกิจออนไลน์ของเรา ในการวางตัวในการทำธุรกิจเครือข่าย เพื่อทำให้เราเนี่ยมีผลลัพธ์ที่เพิ่มขึ้นและก้าวกระโดดครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ในช่องคุณCHAIY NAPHATด้วยก็แล้วกันนะครับ ถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ยังมองเห็นโอกาสในการทำธุรกิจเครือข่ายอยู่นะครับ ที่เองแต่ตัวของเราเองเนี่ยนะครับเอ่ยปากชวนใครนะครับ มันก็ไม่มีใครเนี่ยเข้าร่วมโอกาสในการทำธุรกิจของเราจำเป็นไหมครับว่าวันนี้นะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ชอบในการถูกขายนะครับ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับชอบซื้อนะครับ โดยการที่เขาเนี่ยไม่ถูกบังคับนะครับ นั่นหมายความว่านะครับ ถ้าวันนี้คุณเองเนี่ยทำตัวเป็นนักขายนะครับ คุณจะต้องโดนลูกค้าเนี่ยตีห่างหรือว่าคุณเองเนี่ยต้องเป็นคนที่ไปไล่ล่าวิ่งหาผู้มุ่งหวังในการซื้อสินค้าให้เขาเนี่ยซื้อสินค้ากับเรา อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับการันตี และจะทำอย่างไรครับทำให้เราเนี่ยสามารถ มีผลลัพธ์และก้าวกระโดดขึ้น มันมีวิธีการหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าร่วมทำให้ผู้มุ่งหวังเนี่ยสามารถเข้าร่วมโอกาสในการทำธุรกิจได้ มันมีจริงๆครับ confirm นั่นหมายความว่าวันนี้คุณต้องทำ อะไรบางอย่างที่ผิดพลาดไปในผิดจุดไป ผมต้องเรียนแบบนี้ครับ ว่าวันนี้การที่เราจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตได้ คุณเองต้องวางตัวเป็น expert เป็นผู้นำในเรื่องของสาขาอาชีพนั้นที่เราทำอยู่นั่นเอง นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเครือข่ายธุรกิจที่เราต้องทำอยู่นะครับ คุณเองเนี่ยต้องเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของสาขานั้นๆเข้ามา นั่นหมายความว่าคุณต้องเป็นตัววางตัวเป็น expert ขึ้นมาครับ หมายความว่าการเป็นวางตัว expert คือไม่ใช่นักขายครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการวางสื่อโฆษณาขายสินค้าสแปมโฆษณาแบบนั้นไม่ใช่ครับ นั่นคือวิธีการที่เราทำแบบดั้งเดิม แล้วมันทำให้เราเนี่ย นะครับโพสต์ขายสินค้าโพสต์ขายสินค้า มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยขายสินค้าได้ ก็เหมือนกับผมครับ เมื่อก่อนผมเป็นคนหนึ่งที่โพสต์ขายสินค้าแรงครับ มีรีวิวอะไรทุกอย่าง บางทีมันก็ขายได้ครับในขนาดหนึ่ง แต่พอระยะเวลาหลังๆ มันก็ไม่ขายได้ จนทำให้ผมเนี่ยรู้เคล็ดลับวิธีการที่จะทำให้ผมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล แล้วทำให้ผมเนี่ยมีลูกค้าเนี่ยติดต่อเข้ามาผม ทุกวัน นั่นคือการวางตัวเป็น expert ขึ้นมา ในสาขาที่เราอยากจะ อยากจะแนะนำหรือว่าแบ่งปันนะครับ โดยวิธีการในการสร้างคอนเทนต์ดีๆนะครับ สร้างเนื้อหาตามกลุ่มเป้าหมายที่เราอยากจะเจาะลงไป ให้ผู้เขาเนี่ยนะครับรู้จักเรานะครับ แล้วก็ให้คุณค่า วางผลประโยชน์นะครับ หรือว่าให้ผลประโยชน์นะครับ โดยการที่เราเนี่ยคำนึงถึงการที่เราเป็นผู้นำ expert ในด้านสาขานั้นๆลงไปให้ประโยชน์บ่อยๆครับ ให้คอนเทนต์บ่อยๆ แก้ไขปัญหานะครับ บางทีครับเขาจะอาจจะเรียก ตัวของเราเองเนี่ยกลายเป็นครูเป็นเทรนเนอร์เป็นอาจารย์ไม่แปลกครับว่าวันนี้นะครับ การที่เราเนี่ยออกมาสอนคนนะครับ จนจะทำให้เราเนี่ยเกิดการที่มีการรับรู้ว่าผู้คนมากมายติดตามเข้ามานะครับ มักจะเป็นคนที่ชื่นชอบเราชอบในสิ่งที่เราทำนะครับ เขาเป็นคนที่เชื่อถือมีความสามารถมีความรู้จักนะครับ แล้วก็ศรัทธาในตัวของเราเองในการที่เราออกมาทำในเรื่องของคอนเทนต์นั่นเองนะครับ จะหมายความว่าเราสามารถที่จะพูดในเรื่องของการให้โอกาสในการทำธุรกิจได้ หรือว่าสปอนเซอร์เข้าร่วมธุรกิจนะครับ ทุกอย่างครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่จะทำอะไร ที่จะทำในเรื่องของการทำธุรกิจนี้ จงทำตัวให้เป็นผู้นำที่มี expert เข้ามานะครับ แม้แต่ว่าวันนี้เขาจะเป็นคนที่รู้จักนะครับ แล้วก็ชอบพอในเชื่อถือ แม้แต่ว่าวันนี้นะครับ เราเอาสินค้าอะไรก็แล้วแต่มาขายนะครับ หรือว่าโอกาสในการทำธุรกิจนะครับ เราก็สามารถที่จะขายให้กับผู้มุ่งหวังได้ โดยไปถึงสินค้านะครับ หรือว่าการที่เขากล้าควักเงินหลายหมื่นนะครับ หรือว่าการลงตำแหน่งที่เพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้มันก็สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยนะครับ เชื่อใจในสิ่งที่เราทำลงไป ไม่ว่าการจะเป็นสปอนเซอร์เชื่อครับว่าถ้าวันนี้เขารู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำลงไปอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งหนึ่งที่สามารถทำก็คือทำให้ผู้มุ่งหวังเราเนี่ยชอบในสิ่งที่เราทำนะครับ เชื่อถือนะครับ แล้วก็ศรัทธานะครับ สินค้าแพงแค่ไหนครับ มันก็สามารถที่จะขาย ให้กับเราได้ในธุรกิจไม่ว่าบริษัทไหนก็แล้วแต่นะครับ การวางตัวเป็น expert เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับ เป็นผู้ที่มีอิทธิพลในผู้คนมากมายนะครับ เอาละครับว่าวันนี้นะครับผมมาแบ่งปันในส่วนของข้อมูลนะครับ แล้วก็วิดีโอเพียงเท่านี้ ยังไงเจอกันนะครับในคลิปวิดีโอถัดไป
It's caught in the crossfire. It's caught in the